ผมถือว่ามันอร่อยครับ ก็เลยอยากจะให้ ทุกคนลองไปซื้อนะครับ เป็นหัวแบบนี้แล้วก็ไปปลูกดู นะครับฉ่ำๆเลย เนื้อเนียนมากครับ เนียนละเอียดนี่แหละครับ แบบนี้ทานง่าย นะฮะ เข้าปากปุ๊บละลายปั๊บเนี่ย ทุกคนครับอยากปลูกมันหวานญี่ปุ่นไว้กินเองไหมครับ นี่นะครับ3หัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา219 บาทนะครับ เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับที่เขานำเข้ามานะครับ เป็นสายพันธุ์เบนิฮารุกะนะครับ ผมซื้อมาจากแมคโครนะครับ เพราะว่าเคยกินแล้วนะฮะ มันจะนุ่มหอมหวานแบบอร่อยมากๆเลยนะครับ เนื้อเขาจะฉ่ำทานง่ายไม่ติดเหงือกไม่ติดฟันนะครับ เดี๋ยวผมจะเผาให้ดูดีกว่านะครับ ใครมีเตาอบความร้อนก็ใช้เตาอบความร้อนที่บ้านได้นะครับ เกือบลืมกระทะใบเก่ากระทะคู่ใจ ก็มาอบเอามาทิ้งไว้ในที่ร่มในห้องครัวเรานะครับ เฉยๆเลย แล้วมันจะงอกออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่ผมให้ดูเป็นตัวอย่าง มันจะงอกเป็นต้นแบบนี้มา เราค่อยเอาไปฝังดินนะครับ มันหวานญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับ ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็จะงอกนะครับ เป็นยอดขึ้นมาเราค่อยเอาไปฝังดิน อร่อยติดใจจนไม่คิดว่ามันจะปลูกรอดนะครับ ก็เลยเอามาลองปลูกดู เขาจะเลื้อยมาแบบนี้เลย เลื้อยจนเต็มพื้นที่นะครับ เลื้อยลงดินเนี่ยคือเก็บไปทำพันธุ์ต่อได้สบายๆเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นหัวเล็กๆที่เวลาแก่เนี่ยเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาแล้วเอาแบบนี้ปลูกก็ได้ ไอ้บอกให้ดูนะครับ มันน่าจะอายุยังน้อยอยู่ นะเป็นหัวเล็กๆนะครับ นี่แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูเถานี้ได้กี่หัว นี่นะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวจะเอาไปเผาแล้วนะครับ เดี๋ยวแมงจะกินนี่ เมื่อเราทิ้งไว้ในห้องครัวในที่ร่มนะครับ เป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ฝังไปทั้งหัวเลยครับ ขุดลงไปนะครับ ฝังทั้งหัวแบบนี้เลย นะครับ ให้โผล่ขึ้นมานิดนึง นะครับ อันนี้วิธีที่1นะครับ วิธีที่2ไม่ต้องรอเขางอกนะครับ ฝังลงไปทั้งหัวแบบนี้เลย ขุดลงไปนะครับ ขุดลงไป ฝังไม่ต้องลึกมากนะครับ กลบดินพอบางๆนี่นะครับ รดน้ำให้ดินมีความชื้นนะครับ แล้วดินนี้ต้องระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเห็นยอดแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เมื่อยอดเขาเติบโตแข็งแรงมาเนี่ยเขาจะมีเครือหรือว่ามีเถานะครับเลื้อยออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ปล่อยไปก่อน เพราะว่าหนึ่งหัวเนี่ยมันจะออกมาหลายยอดอาจจะงอกตรงนี้ตรงนี้ และส่วนที่เราจะนำไปปลูกต่อไปขยายพันธุ์ต่อนั้น ก็คือยอดตรงนี้นะครับ1คืบ 2 คืบนะครับ จากนั้นให้ตัดไปเลยครับ ก็จะได้ความยาว2คืบแบบนี้นะฮะ ให้นำไปปลูกได้เลยนะครับ จะปลูกในแปลง หรือว่าจะเป็นแปลงยกสูงแบบผมนี้ ปลูกบนแปลงบนพื้นดินก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับปลูกในเข่งแบบนี้ดีกว่านะครับง่ายด้วยสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย แล้วเวลาที่เขาเป็นหัวมาเนี่ยเราจะขุดแล้วก็รื้อถอนได้ง่ายด้วยนะครับดูแลจัดการได้ง่ายด้วยเพราะว่าเวลาที่เครือเขาเลื้อยไปเนี่ย ทุกข้อที่สัมผัสดินเมื่อไหร่จะมีรากงอกขึ้นมาตรงนั้นเมื่อรากงอกขึ้นมาก็แสดงว่าเขาจะลงหัวตรงนั้นนะครับถ้ามาออกรากออกหัวทุกข้อแบบนี้เราจะได้หัวที่เล็กปลูกในเข่งดีอย่างไรเวลาเขาเลื้อยไปเนี่ยส่วนที่เราไม่ต้องการให้ออกรากเนี่ยฮะขมวดขมวดขึ้นมานะครับให้อยู่กับที่หรือว่าหาหลักหาอะไรมาปักไว้แล้วก็มัดเขาขึ้นข้างบนนะครับควรจะเป็นดินที่เย็นแล้วเท่านั้นนะฮะเพราะว่ายอดไม่มีรากนะฮะแต่ถ้ามีความชื้นให้เขาและดินไม่ร้อนเนี่ยรากจะออกมาเร็วนะครับในเข่งนี้จะมีขี้หมูขี้ไก่นะครับผสมอยู่ด้วยเอาส่วนที่เป็นใบออกนะครับ เราจะฝังดินไปประมาณ3ข้อ3ข้อตานะครับแบบนี้นะครับนี่คือ1 2นี่คือ3นะครับ ตรงนี้เมื่อฝังดินลงไปจะเกิดรากตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ3จุดฝังลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กลบดินเน้นกลบตรงนี้ ส่วนที่เราไม่อยากให้สัมผัสดินก็ให้ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ คลุมฟางไว้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกยอดหนึ่งนะครับยิ่งถ้าดินร่วนดีเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าในเข่งเนี่ยความลึกดีดินร่วนดี หัวสามารถหยั่งลงไปได้แล้วเราจะได้หัวที่มีขนาดใหญ่ยาวนะครับเด็ดใบนะครับให้เหลือก้านก็ดีนะครับเหลือก้านแบบนี้เนาะ นี่รากก็จะงอกตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ3ข้อไว้เลยเผื่อไว้ แล้วก็ฝัง3ข้อนี้ลงไปนะฮะ กดแน่นๆเลยกดแน่นๆเลยนะครับ คลุมฟางไว้ต่อไปก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับให้ดินพอชื้นเนี่ยแต่ดินห้ามแฉะนะครับเพราะว่าอาจจะเน่าได้ง่ายด้วยนะครับเขาจะทนแล้งได้ดีแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องความชื้นให้ดี นะครับถ้าเป็นเข่งเนี่ยก็ระบายน้ำได้ดีอยู่แล้วเทคนิคต่อไปก็พยายามอย่าให้ข้อตาพวกนี้ถูกดินเพราะถูกดินเมื่อไหร่ก็จะมีรากเกิดขึ้นมาอย่างลงดินก็จะสร้างหัวทำให้ไปแย่งสารอาหารจาก3รากที่เราต้องการให้ออกหัวก็จะทำให้หัวข้างล่างนะครับมีขนาดเล็กปลูกในเข่งไว้แบบนี้เยอะๆนะครับยิ่งเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยครับเราสามารถป้อนเขาได้เลยนะครับนี่ผมก็ปล่อยให้เลื้อยไว้ที่สวนนี่แหละครับถ้าเขาหยั่งลงดินได้เขาก็จะเป็นหัวให้เรานะครับแต่นี่ผมจะเอาไว้ แกงด้วยนะครับเนี่ยเอาไว้ทำกับข้าวได้ด้วยตรงยอดนะครับยอดมันเนี่ยผมก็จะมีมันหวานญี่ปุ่นที่ราคาแพงๆเนี่ยไว้เก็บกินได้ตลอดเลยครับเห็นไหมครับถ้าข้อตรงเนี้ยเป็นรากเมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะพยายามผลิตหัวนะครับนี่ยอดมันหวานญี่ปุ่นต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาขายกันที่อย่างต่ำเนี่ยยอดละ 2 บาทเขาก็จะเก็บให้เราประมาณ 20 เซนหรือพันธุ์ไหนเป็นที่นิยมแพงๆเนี่ยอย่างเช่นมันหวานที่ผมมาสาธิตวันนี้นะครับก็มีรสชาติที่อร่อย แล้วก็มีราคาแพงด้วย ก็จะตกอยู่ที่ยอดละ 10 บาท สมมุตินะครับผมปลูกในเข่งก็ได้ผลผลิตเนี่ย3หัวประมาณ 1 กิโลเนี่ย3หัวผมได้เงินเกือบ 300 บาท อันนี้ถ้าใครจะนำไปทำเป็นอาชีพนะครับ หรือผมจะเด็ดยอดขายยอดละ 10 บาท ก็มีคนซื้อเมื่อเราอยากกินอะไรแล้วก็เอามาลองปลูกดู มันก็ได้ผลผลิตแบบนี้เลยนะครับ ลงทุนครั้งเดียวก็เก็บยอดไปปลูกตลอดนะฮะ ปลูกไปปลูกไปจนเอามาชิมแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันเพี้ยนไปจากเดิม เราค่อยไปซื้อต้นฉบับในห้างมาใหม่โอเคนะครับ ได้วิธีปลูกแล้ว แล้วก็ได้วิธีการสร้างอาชีพง่ายๆแล้ว แค่ใช้เข่ง ใช้พื้นที่เล็กๆ ถ้าใครยังปรุงดินไม่เป็นก็เดี๋ยวจะสอนต่อในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับ เพราะว่า พื้นฐานเลยเนี่ยทุกคนจะมาตายตรงที่เรื่องดิน ถ้าดินจบแล้วไม่ต้องใช้อะไรเลย ไม่ต้องใช้เปลือกไข่ ไม่ต้องใช้สปอนเซอร์ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนนู่นนี่นั่น นะครับ แค่ทำดินให้ดีเนี่ยเราจะปลูกได้ทุกอย่างตามใจชอบเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ ผมสอนให้หมดเลยนะครับของผมถ้าเผานี่ประมาณ 30 นาทีนะครับ ผมก็จะทดสอบโดยการเอามือจิ้มๆดูนะครับ ถ้านิ่มแบบเนี้ย นะนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้นะครับ โอเคเลย ว้าว หอมมากครับ ขอชิมความอร่อยสักนิดนึง ละลายในปากเลยนะครับ เวลาเข้าปากเนี่ยกลืนลงคอได้ทันทีเลยนะครับ ผมถือว่ามันอร่อยครับ ก็เลยอยากให้ ทุกคนลองไปซื้อนะครับ เป็นหัวแบบนี้แล้วก็ไปปลูกดู นะครับฉ่ำๆเลย เนื้อเนียนมากครับ เนียนละเอียดนี่แหละครับ แบบนี้ทานง่าย นะฮะ เข้าปากปุ๊บละลายปั๊บเนี่ยผมถือว่าเด็กเล็กๆเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับทานได้สบายๆเลยเนื้อของเขานะครับเห็นไหมมีความฉ่ำนี่แต่ถ้าผมย่างต่ออีกหน่อยนะครับก็จะมีน้ำออกมาเป็นน้ำไหลออกมาจากเปลือกเนี่ยนะฮะอันนั้นจะยิ่งฉ่ำมากๆเลยนะครับอันนี้กำลังพอดีพอดีเลยสำหรับผมทานนะครับกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน แต่ถ้าเป็นมันสายพันธุ์นี้ไม่ติดทั้งฟันไม่ติดทั้งเหงือกนะครับละลายในปากเลยทีเดียว โอเค โอ้โห สุดยอดครับ Pordoi Organic Farm เชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนกับบรรยากาศแบบนี้นะครับฟ้าหลังฝน ก็ค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวนะครับ